สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพา FC ไป ชมสวนทุเรียนกันนะครับ ที่ ตำบลอุ่มเหม้าอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับ มีสวนทุเรียน นะครับ ก็มีทุเรียนอยู่ประมาณ 30 ต้นนะครับ ก็ได้เวลาตัดแล้ว ผมจะไปถ้าเราจะสังเกตผมจะไปทุกๆปีนะครับ ทั้งสวนทุเรียน สวนเงาะแล้วก็สวนมังคุดนะครับ ระยะทางไกลจากบ้านผมไหมก็ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ทุเรียนชุดแรกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปกันเลย จะเป็นเขาเรียกว่าบ้านนิคม7หลังนะครับ มันติดกับห้วยชะโนด ก็เกษตรกรก็ดึงน้ำจากห้วยชะโนดขึ้นมารดนะครับ ถนนไปสะดวกสบายนะครับ นี่ พอ ใจเย็นๆมันไกลอยู่
ฟาดแล้วเหรอ
นี่ครับเราก็ มาถึงแล้ว สำหรับสวนทุเรียนบ้านเจ็ดหลังโชคอำนวยนะครับท่านใดเห็นคลิปนี้อยากมาชมมาดู ก็เชิญกันเลยนะครับ นี่ โอ้ยสวนทุเรียน เขาเริ่มตัดอะไรออกบ้างหรือเปล่า
ลองแร่
นี่ โอ้โหดูดิดู เหลือแต่ต้นแล้ว โอ้เขาตัดต้นอันนั้น เขาตัดต้นลิ้นจี่ออก ว้าวทุเรียนเพียบ ว้าว
หมาออกมาแล้ว
สงสัยยังไม่เข้ามา เห็นแต่สวน เนี่ย ลองกองก็มีนะ FC เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
หมาจะ
ถึงแล้วครับ FC ก็เป็นสวนทุเรียนที่ผมมาชิมทุกปีนะครับ มาทานทุกปี ระวังหมานะลูก มาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมสวนทุเรียน นะครับ อันนี้เป็นลองกองนะครับ กำลังออกดอกครับลองกองกำลังออกดอกออกกองเนี่ยจะไป กินอยู่ประมาณช่วงเข้าพรรษา ไม่ใช่ช่วงออกพรรษานะครับลองกองนี่กำลังออกตาดอก มาดูทุเรียนโอ้โหต้นนี้ รู้สึกว่าจะโทรมไปหน่อยละ นะครับทุเรียน มันมีตัวอะไรเข้าไปกินก็ไม่รู้
นี่ละมุด
ละมุดเล็กมากอันนี้เงาะนาสาร
หลายหลายอย่างมันเนาะ
เงาะ
นี่ครับ ทุเรียน เรียนเห็นไหมออกลูกแล้วนี่ ทีนี้ก็เยอะพอสมควรนะข้างบนฝนตกมาอย่างนี้น่าจะโอเคนะ ชุ่มฉ่ำ โอ้ร่วงเยอะเลย เอ๊ะ โอ้ยหางต่อพี่กายเนี่ยมันพอเห็นทางไหนมันห่างครับ โอ้ โอ้สวยสวยสวย อะไรเนี่ย ร่วงที่มันเป็นอันนั้นเหรอร่วงที่มันร่วงใส่
รอยอะไรนะฉัน
เนี่ย พี่ โอ้ นี่เลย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  สุดยอดเลย ก็สุดเรียนเนี่ย ใกล้แล้วมั้งนี่ ทุเรียนโอ้สวยงาม นี่ตัวพี่แห้งหลาย นี่เลย
เอามาเลยอีกอะ
ดกเป็นดกครับ FC คุณเนาะ คุณเนาะ ร่วงก็ไม่น้อย นะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก นะครับร้อนจริงๆ เดี๋ยวจะพากินวันนี้
ออมเขาแกะเลยที่ไหนนะ
แต่อันนี้รู้สึกว่าอีกสักหน่อยเนาะสักหน่อยจะแก่
เอาตียืนตีให้โปรเจกต์เบอร์
โอ้ดกมากดกมากไม่มีการโยงเลย นะครับทุเรียน เงาะก็ต้นใหญ่ละ
กำลังสุก
ได้กินสุกได้กินหอม
ปุ่นเงาะกำลังสุก
ข้างบนกำลังแดงเงาะกำลังแดงแต่มันอยู่สูงเกินไป โอ้โห
กำลังออกลูก
ธรรมดาทุกปีอากาศไม่ร้อนจะดกมาก อันนี้อากาศมันร้อน เนี่ยต้นอย่างนี้เนี่ย เอาไปเสียบครับพี่ เนี่ย เอาไปต่อยอดสวยเลย ดูครับทุเรียนดู โรคมันเยอะนะครับทุเรียนเนี่ยถ้า เอาได้ก็ได้เอาไม่ได้ก็ จบนะครับทุเรียน รักษายาก
นี่มันร่วง
มันร่วงก็มีนี่เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันรักษาไม่ยากเชื้อรานะครับ อย่างนี้น่าเสียดายต้นนั้นเนี่ยเสร็จเลย นะครับ เขาเรียกว่าที่มันร้อนๆเขาเรียกว่าทุเรียนเป็น heat stroke เนี่ย
ดู ดี เรียน
ทุเรียนเป็น heat stroke ก็จะเป็น ประมาณนี้ หอมนะครับทุเรียนหอมแต่ว่า มัน ร่วงแล้วนะครับมันเสียหาย อันนี้ต้นอะมะคาเดเมียนะเนี่ย มะคาเดเมีย
คาเดเมีย
ต้นนี้ก็หลายปีนะครับนี่ 4-5 ปีแล้ว
แม็ก
เรามาปีที่แล้วต้นพวกนี้
ไปดูต้นนู้น
จะออกมาก นะครับ
นี่ต้นนี้ไปดูต้นเตี้ยๆ
เนี่ย ปีที่แล้วต้นอย่างนี้ก็ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ นวลทองจันทร์นะครับต้นนี้ โอ้โห ต้นนี้ยิ่งเยอะเลยนักเรียน ผู้ชม อันนี้น่าจะได้ผลผลิตนะอันนี้ฝนลงแล้วเมื่อคืน นะครับส่วนนี้ น่าจะได้ มีการวาง ต่างๆนะครับ แต่ว่า ปัญหา เนาะมันแรงเกินแรงปีนี้แรงจริงๆนะครับทุเรียนก็ ครับนิ่งนะ ยอดเลย
พ่อมูข่อยอีหลี
ฮะ
ต้นแมคคาเดเมีย
ใช่ไหมออม
ฮะ
เป็นเพื่อนเธอเหรอ ก็บอกแล้ว
อยู่ไหนลูกเจ้าของสวนนี่บ่
อืม
หนูส่งไปให้ดูบ่
เว้นไป
ละมุด
FC อันนี้คือลิ้นจี่เบตงนะครับ แดดร้อนมากดูครับดูแดดร้อน เดี๋ยวจะมาชิมเดี๋ยวจะมาชิม
โอ้นี่ก็ละมุด อืม
แต่ว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ว้าว
ครับ FC มาสวนทุเรียนก็นี่เจ้าของสวนทุเรียนนะก็ แบบว่าอะไรนะทุเรียนที่เราจองไว้แกเอาไปขายหมดแล้วมีคนมาซื้อไง คนเขามาตื้อก็เลย ไม่รู้จะอะไรก็เลย ได้เป็น ราชินีไป
ได้หน่วยหนึ่ง
ส่วนราชาของผลไม้ทุเรียนไม่ได้เป็นราชินีนะครับ เป็นราชินีก็คือเป็นมังคุด นะครับมังคุดป่าเขาก็มีปลูกนะครับ อยู่ที่นี่อยากเจอผลไม้แปลกมาชิมนะครับ ปีทุเรียนไม่แปลกนะครับ เป็นผลไม้ miracle กินเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้เรากินอาหารอะไรอร่อย อร่อยหมดนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไร ลิ้นจี่เบตงก็ขึ้นนะครับลิ้นจี่เบตงก็ขึ้นนะครับ ใช่ไหมลองกองก็มีลิ้นจี่เบตง นะครับ ตรงนี้ อะคาเดเมียไม่ใช่ไหม อะโวคาโดนะครับ มีหมด นะครับสำหรับ FC อยากมาดูนะครับ ก็บ้านเจ็ดหลังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ